สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตาต้าอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูม Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะตาต้ามีรถดีๆ มาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ เครื่อง 1.2J ค่ะ ปี 2018 ค่ะ ภายนอกสีขาวสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับข้างหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะ เด็ดที่สุดก็คือเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์แท้นะคะ 75,000 กิโลค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ นั่งสบายนะคะ กระชับเวลานั่งค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็นั่งสบายกว้างขวางค่ะ และที่สำคัญนะคะ เปิดท้ายด้วยรีโมทค่ะ สามารถบรรจุสัมภาระได้มากมายนะคะ เป็นไงกันบ้างคะคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ คันนี้ราคาเพียง 380,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อตาต้าสวัสดีค่ะ